กิดวันอาทิตย์ อ่าวันอาทิตย์ไม่มีโชคนะครับบอกไว้เลยนะครับ นะครับเจ้าชะตาจะป่วยด้วยซ้ำนะ นะระวังสุขภาพนะครับบิลค่าใช้จ่ายมาเป็นปึ้งเลยประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอิทธิพลในตำแหน่งของการเงิน ยังมีโอกาสทางการเงินอยู่นะครับก็แปลว่ายังได้รับทรัพย์อยู่ โชคไม่มีแต่ยังได้เงินจากงานนะครับหรือได้เงินจากที่รอคอยนะฮะหรือยังอยู่ได้นั่นเองแต่ไม่เป็นไรคนวันอาทิตย์ก็บอกว่าอย่างนี้ นะครับถ้าจะซื้อจะเสี่ยงซื้อให้น้อยที่สุดอดไม่ได้ไม่ต้องซื้อหรือซื้อยี่สิบบาทสามสิบบาทพอนะฮะเอาพอหอมปากหอมคอความรักของคนวันอาทิตย์ ค่อนข้างวิตกกังวลในเรื่องสุขภาพของคนที่คุณรักนะครับแล้วก็ค่อนข้างเซ็งๆเบื่อๆโดยเฉพาะที่เป็นแม่บ้านนะครับเลขถูกโฉลกนำโชคคือเลขห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ประมาณนั้นนะครับห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์เลขถูกโฉลกคนวันอาทิตย์ต่อไปคนวัน